อันนี้คือเน้นย้ำ3กับ7นะผลรวมได้3กับผลรวมได้7สมมติว่าคุณน่ะเป็นคนลพบุรีแต่ทะเบียนคุณดันเขียนว่านครราชสีมาคุณอาจจะอยากได้ทะเบียนโคราชหรือคุณอาจจะซื้อรถมือสองต่อใครไม่รู้ที่เขาอยู่นครราชสีมาแล้วเลขของคุณทะเบียนรถดันรวมได้3หรือไม่ก็รวมได้7ให้คุณขับรถคันนั้นแหละมาวนคุณย่าโม1แล้วนะวนคุณย่าโมหรือ2ไปวนศาลหลักเมืองของนครราชสีมาตามทะเบียนรถ เข้าใจเนาะเข้าใจนะคะ3รอบแล้วในขณะที่ขับวนทุกคนอธิษฐานขอแต่สิ่งดีเลยอธิษฐานอยากพูดเลยพูดไปเลยค่ะไม่มีจิตตั้งต้นอะไรแค่อธิษฐานเลยว่าขับรถคันนี้แล้วขอให้รวยรวยรถคันนี้จะพาเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์โอ้ยรถคันนี้ใครใช้ก็ปลอดภัยเดินทางไปไหนก็รับเงินรับทองเดินทางไปไหนก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกเหลือเก็บอะไรแบบนี้อะไรที่ดีพูดจนกว่าจะครบ3รอบอย่าให้สมองไปคิดอะไรได้เด็ดขาดต้องอธิษฐานขออย่างเดียวเลยทุกคนขอให้รถคันนี้พูดถึงรถคันนี้ตลอดแล้วก็นะคะพูดถึงแม่ย่านางรถพูดถึงรถคันนี้พูดถึงทะเบียนรถคันนี้ตลอดเลยนะคะใครขับรถคันนี้ทะเบียนเท่านี้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย